โยสวัสดีท่านด้วยนะครับ ผมไอคิวซ่าซาเกมเมอร์นะฮะก็วันนี้เราก็จะมารีวิว mod Transformer กันนะฮะ อ่ะ โอเคเราไปดูอุปกรณ์กันเลยที่ทำ Transformer นะ อ่ะก็มีแค่นี้นะฮะ อ่าก็อันแรกกับอันที่สองนะฮะ ก็มีอยู่สองแบบนะฮะ อันแรกก็คือ Transformer นะฮะ เป็นตัว Transformer นั่นเอง คลิกไปที่พื้นนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือรถนะฮะ แต่ผมหามากเลยตอนกด shift ฮะ เอ๊ะ เอิ่ม <laughs> อายฮา ฮาแตกเลยฮะ อ่า mod นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ โอเคก็แค่บวก บวกเนี่ย บวก speed บวก strength บวกกระโดด เอ่อ สูง บวก แล้วก็บวกหัวใจนะฮะ อ่า ดูซิว่าบวกหัวใจเท่าไหร่ เยอะไหมนะ อืม ก็ อืม ฮ่าฮ่าฮ่าคือออปติมัส แล้วทำไมออปติมัสเดินอย่างนั้น แล้วเวลาเวลากด shift มันเป็นอย่างนี้ เอ่ม บางทีผมว่ามันยังไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เต็มสิบผมให้ห้าแล้วกันนะฮะ โอเค คุณเคยเห็นไหมฮะ อ๋อนะ ออปติมัสไม่ฮาว่ะ ออปติมัสฮามากเลยฮะ โอเครถออปติมัสเนี่ย แต่ตัวออปติมัสนะไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะดูสิ เอ้ย เนี่ยไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะออปติมัสนะแต่ตอนเป็นรถสิ อ่าฮา ฮามากเลยนะฮะใครอยากจะได้ mod นี้ก็ เราจะไม่สอนวิธีการโหลดกันเลยนะฮะ อ่าไปดูกันเลย ขอตัดคลิปไปเลยแล้วกัน โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือโปรแกรมโหลด mod นั่นเองนะฮะ อ่า ก็มาสอนวิธีโหลดกันเลยนะฮะ อ่า ผมก็ได้ใช้โหลด mod นี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่าผมใช้โหลด mod นี้แล้วกันนะฮะ อ่า สมมติว่าผมจะเอา mod เอ่อ เอา mod อะไรดีอ่ะ อันนี้ mod อะไรเนี่ย mod Ender Pearl เหรอ เอ่อโอเคนะฮะ อ่าผมจะลอง mod Ender Pearl ดูนะฮะ อ่าโหลดเลยนะฮะ ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกนะ โอเค ถ้าได้แล้วก็กดไปฮะ อ่า แล้วก็เข้า Block Launcher นะฮะ เข้า Block Launcher ไปเลย โอเค โอเคเนาะ เอ่อไม่ทำไมมันไม่อยู่กับ มัน อ่า ได้แล้ว Ender Pearl โอเค วิธีกลับร่างก็ เอ่อทำไงอะ เฮ้ย เฮ้ย เล่นยังไงฮะ mod นี้ผมก็สร้างโลกใหม่เลยแล้วกันเนาะ เพื่อไม่เป็นการที่มาลองดูอะไรแบบนี้นะฮะ อ่า อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้คลิป เอ้ย ไม่ใช่อยากได้คลิปสิ อยากได้ mod ไหน หรืออะไรต่างๆนะฮะ อ่า ก็ไปโหลดเลยนะฮะ โปรแกรมมันผมนะฮะ ก็พิมพ์แค่ว่า เอ่อ mod เอ้ย โหลด mod มาครับ ก็แค่นี้นะฮะ อ่า ก็ได้แล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะไปศึกษาอันนี้ดูนะฮะ ว่ามันใช้ยังไงนะฮะ อ่า ก็ บ๊ายบายฮะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย เย้ โจะโจะ ผมก็มี intro เปิดรายการแล้วก็มีปก channel เลยนะ อ่ะ โอเคเนาะ ก็ขอฝากติดตามมันด้วยนะครับ โจะโจะกระดิ่งแมว บ๊ายบาย อืม